โอ้ เป็นขาวๆเลยพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะหาสิพาพี่น้องไปอ้อละจ้าบาทนี่
เอาไปปั่นซะก่อนเนาะบัดเนาะ
จ้า
หลังจากนั้นก็ตักเสิร์ฟเลย
ถึงเวลาแล้วจ้ะพี่น้องถึงเวลาแซ่บแล้วจ้า
ชิมเลยน้องหนึ่ง
ชิมแล้วจ้า
พักแล้วก็มาเบิ่งทางน้องหนึ่งบัด
เลือกขี้เหนียเพิ่นออกกันจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้าวันนี้ก็มาพอกับน้องนึงกับไอวินวินเนาะจ้าน้องนึงสิพาไปแหย่ไข่มดแดงจ้ามื้อนี้สิไปเฮ็ดเมนูหยังก็ติดตามกันเบิ่งเนาะจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะครับเนาะ วันนี้ก็พบพ้อกันในเช้าวันพฤหัสบดีที่20มกราคม2565ครับ นี่นะครับมาพ้อห้างมดแดงนะครับ นี่ครับอุปกรณ์แหย่เฮานะครับเนาะ แล้ววันนี้ผมสิแหย่นะครับอยู่น้ำหัวไฮปลายหน้านี่แหละครับเนาะ พุ่นก็ขนำครับพูนครับเห็นบ่ ก็ย่างมาแป๊บหนึ่งครับน้ำขางทาง อ่ะไปแย่ครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ สวัสดีครับสวัสดีอีกท่านหนึ่งนะครับเนาะเห็นหน้าเห็นตากันนะครับ นะครับไปแย่กันครับ นี่บ่เนาะมันนี้เนาะ นี่ในต้นยางหน่อยเนาะน้องนี่
จ้า ติดตามกันเบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้น้องนึงสิพาไปเฮ็ดเมนูอีหยังเนาะจ้า กำลังให้วินแย่ห้างแรกจ้า ก็อยู่ในต้นยางหน่อยเนาะจ้าพี่น้อง
นี่แม่นเป็น
อ้าว
ไฟป่าบ่
ห้างใหม่บ่จักไอ้วินนี่แย่ห้างตัวไต่นี่ไอ้วิน อ๋อจะคือติดตามกันเบิ่งห้างไต่เนาะจ้าพี่น้อง อ๋อเบิ่งห้างนี่จ้าน้องนึงว่าสิเบิ่งห้างนี่ละมีบ่พี่น้อง
โอ้
โอ้ยวินคือกูคักแท้
มีไข่เลย นี่ครับ
นี่แหล้วเนาะจ้ะพี่น้องวิถีบ้านเฮาเนาะจ้ะ หากินตามไร่ตามนาไปจ้ะ
บ่ต้องใช้เงินพอบาทเนาะเจ้า
จ้า
เที่ยงบ่ายแลงครับ
ของก็ขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องก็หากินนำบ้านเฮานี่ละจ้า เอาถ้าติดตามกันเบิ่งเนาะจ้าเราลงมาพุ่นละจ้า เอานี่จ้า ห้างแรกจ้า เดี๋ยวแย่ไปบังหันเนาะจ้าพี่น้อง
เอากระติกเนาะใส่น้ำหนึ่ง
โอ้ระวังเด้อไอ้วิน นี่จ้า โอ้พี่น้องจังเฮาจังไปเฮ็ด เอาแม่มันออกเนาะจ้า ปิดไปก่อน ไปติดตามห้างต่อไปจ้า อ๋อนี่จ้าพี่น้อง ห้างสองเนาะจ้า น้องนึงเนี่ยเบิ่งคือจังมีไข่อยู่พี่น้อง ถ้าไปเบิ่งตอนเอาลงมาเนาะจ้าเนาะ ตัวนี้แย่ในกกม่วงหิมพานต์จ้า ตัวนี้ห้างตัวเฮาบ่ได้แย่มื้อนั้นเนาะจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ เฮาจงไว้เนาะจ้ะ ลองแย่เบิ่งจ้ะบัดนี้ มีบ่เนาะมื้อนี้ โอ้ยมีพี่น้อง มีอยู่จ้าพุ่นพุ่นพุ่นกูขบๆเลย ใช่เนาะบาดนี้นี่เด้ ถูทั้งแม่กูทั้งไข่แหละจ้ะพี่น้อง
จังไปเลือกเอาเนาะ
จ้า ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องแย่สองห้างใส่กันสิได้หลายบ่เนาะจ้า เอาก็ให้วินแย่ต่อไปเนาะจ้า นี่จ้า แผนกแย่เฮา <laughs> จังไปเบิ่งเนาะจ้าเนาะ จ้าพี่น้อง สองห้างมังหันเนาะจ้า นี่แหละจ้า
หลายแต่ไข่ฝาเนาะ
จ้าหลายแต่ไข่ฝานก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง
มื้อนี้ก็บ่ใส่แป้งคือเก่าครับ
จ้า
เอากระติกมาใส่แนวนี้ครับมันจังหิวง่ายถือง่าย ไปหอยกระเทเดี๋ยวจะเอาน้ำหมุนเอามื้อนี้
จ้า นี่อีกจ้าห้างหนึ่งตำๆจ้า
มีไข่อยู่ ห่างนี้บ่ทันมีไข่อยู่ครับ
จ้าไปเบิ่งห้างเทิงเนาะจ้าจังใหญ่ๆจ้า
แต่ไข่ใหญ่อยู่แม่ตัวใหญ่แม่ใหญ่
จ้า นี่จ้าห้างใหญ่เพิ่นจ้า มีบ่ล่ะไอ้วิน
เบิ่งกัน บ่มีคือกัน
ใหญ่แต่หั่งเนาะ
เนี่ย เบิ่งห่างกันบ่ เขาหุ่มกัน มีห่าง
หั่งนี้มีบ่ มีหั่งเทิงพี่น้อง เราจังเบิ่งกันเนาะจ้า จ้าพี่น้องหั่งหนึ่งลองแย่เบิ่งเนาะจ้า ว่าสิมีบ่ แย่สิยากๆแน่พี่น้องเพิ่นคับจ้ะ
บ่มี
บ่มีบ่
เป็นแม่
โอ้ไปเบิ่งห้างใหม่เนาะจ้า เอานี่ห้างมาหันเนาะจ้า เอานี่ละจ้าพี่น้อง
เฮ็ดหยังพอดีคือกันในนี่เนาะ
แม่น เอาไปเบิ่งอีกกันอีกจ้า นี่มาแย่เบิ่งในต้นดูเนาะจ้า
ใบเหลือกเลยล่ะฮะ
โอ้ เป็นขาวๆเลยพี่น้อง สามห้างว่าสันได้วินว่าสามห้างจ้าพุ่นห้างที่สี่อยู่เทิงปลายพุ่นจ้ะพี่น้องอยู่ในกกดู
สิเอาห่างเดียวก่อนเนาะหนึ่ง
จ้า
จงไว้ครับ
จ้า
เพราะว่าไข่มันตรงแห้ง
จ้าให้เพิ่นให้ตรงๆยังมาแย่ใหม่เนาะไอ้วินเนาะ จ้ามือต่อลงมาเนาะจ้า เอานี่เนาะจ้ะพี่น้อง ห้างมาหันจะห้างเดียวจ้า
โอเค
โอเคบาทนี้ไอ้วิน พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะหาสิพาพี่น้องไปอ้อละจ้าบาทนี้
เอาไปปั่นซะก่อนเนาะบัดเนาะ
จ้า
ปั่นน้ำออกครับหลังจากได้วัตถุดิบแล้ว
จ้าไปเอาแม่เพิ่นออกเนาะจ้า
ไปครับไปขนำกัน
ไป
นะครับเหลือไว้สองห่างครับ เป็นการตอนเบิงหรือว่า แง่เบิงไข่มันนะครับแต่ว่าท่านใหญ่ก็จงไว้เอาพอได้เฮ็ดกับเขาครับ ไปครับไปเถียงไปขนำกันครับไปครับบาน ลัดไปขนำพุ่นแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับ พามาเบิ่งชีวิต การอยู่แบบบ่ต้องใช้เงินพอบาทนะครับ ในแต่ละมื้อ หรือมักพี่น้องมักบ่ครับสิรีวิวแนวนั้นนะครับ รีวิวการใช้ชีวิตแบบบ่ต้องใช้เงินนะครับอยู่แบบ ว่าสิอยู่ได้บ่ครับจักอาทิตย์หนึ่งอยากลองเฮ็ดเบิ่งครับนี่ คือทดคือห่วยนี่แหละครับ ก็สิได้รีวิวต่อไปครับถอดแหนะครับเนาะ ให้น้ำบกลดกว่านี้ก่อนครับ นะครับน้ำหนึ่งไปครับบาน นะครับไปขนำพุ่นนะครับเนาะ หลังจากนั้นก็เตรียมน้ำครับ เอาพอประมาณนะครับเนาะ ผมสิใส่ประมาณเครื่องถังนี่แหละครับ เตรียมน้ำแล้วก็ไปเบิ่งกันต่อครับนี่นะครับเลือกทำเลมาเฮ็ดนี่เพื่อให้มดแดง ที่หายจากการสลบมาขึ้นอยู่น้ำกกม่วงต่อนั่นหนึ่ง
จ้า
หลังจากนั้นก็เทเลยครับ ตัวนี้เฮ็ดสูตรโบราณครับบ่ต้องใส่แป้ง นะครับเนาะ มื้อนี้ไล่แต่ไข่ฝาครับนี่ละหม้อแก้เมนูอ้อเนาะมื้อนี้
จ้า
บอกเมนูนำครับ ต่อไปเฮ็ดจังได๋น้องหนึ่งบาน
หน่อยคนลงกันจ้ะพี่น้อง แม่เพิ่นก็บ่ตายดอกจ้าเพิ่นสลบซื่อๆน้องนึงก็สิเอามาปล่อยไว้ในกกม่วงหิมพานต์เนาะจ้ะ
จะสิฮอดเดือน4เดือน5อีกพอดี
จ้ะ
ถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับอุปกรณ์เฮาก็เป็นผ้าเศษทั่วไปนี่แหล้วน้องหนึ่ง
จ้ะ
เอามาล้างทำความสะอาดดีๆครับ
ก็หมุนพี่น้อง นี่จ้ะแม่เพิ่นก็สิเกาะมาเนี่ยนี่ก็สั่นไข่เพิ่นลง น่ะ ติดน่ะไปน้ำแม่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะนี่ เขาก็เอาออกจังซี่จ้ะ ปล่อยเพิ่นไว้ในนี้จ้ะเดี๋ยวเพิ่นก็ตื่น เพิ่นสลบอยู่
นี่นะครับ ลักษณะการอันนี้ตากแดดบ่พอข้าว แดดอ่อนก็ฟื้นครับ
ก็ฟื้นจ้ะ
ถ้าเบิ่งหลังจากปั้นแล้วครับบาน สูตรโบราณเนาะ
จ้ะ
สังเกตเบิ่งเป็นหยังแต่โบราณไข่มดแดงคือ ออกตามฤดูแล้วก็บ่มีไข่ฝาหลายบ่มีไข่ฟอ เฮ็ดสูตรนี่แหละครับบ่ได้ใส่แป้ง นะครับ เห็นบ่ครับบานเริ่มฟื้นแล้วครับถือแดดอ่อนๆนะครับเนาะ นี่ครับ ก็จะมีตัวอ่อนขนำมีไข่แก้มน้ำปล่อยไว้นะครับ แล้วก็จะเอาขึ้นกกใหม่เห็นบ่ครับ กำลังจะขึ้นไปเฮ็ดห้างหม่องใหม่หม่องมาปล่อยนะครับจุดมาปล่อย ต่อไปก็สิบ่ได้ไปหาแหย่ไก่ครับ หลังจากนั้นมาเก็บผักกระโดนครับผักกระโดนน้ำเนาะ นี่แหละครับอยู่กับ ขนำกับเทียงนี่แหละครับ ใส่ซองถ้วนพ่อนะครับ ผัดกินกับนะครับเนาะ นี่แหละครับต้นใหญ่เขาครับ ไปครับไปรอมดแดงกันมันหลังจากนี้เก็บใบแมงลักครับ เอาดอกขนำจึงสีหอมหรือว่าผักอีตูนะครับเนาะ ใบนายกเหมือนเดิมนี่แหละครับ ไม่ต้องใส่หลายนะครับนี่แหละครับต้นที่ผมแถมไปกับเห็ดที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่สั่งเห็ดนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะก็เริ่มออกใหม่แล้วก็สิพอดีกับหน้าเห็ดอีกครับ เห็นบ่ครับในแห้งเข้าโลนลงนี้ ผมก็หดน้ำไว้เดี๋ยวมันก็เกิดอีกนะครับนี่ พักแล้วก็มาเบิ่งทางน้องหนึ่งบัด
เลือกขี้เหงื่อเพิ่นออกกันจ้ะ
นี่นะครับ ในพัดถวยบ่มื้อนี้กาวะ
รุ่นเบิ่งพี่น้องของหนึ่งก็บ่ทันหูเนาะจ้ะเก็บเอาดำๆเพิ่นออกก่อน
จำไปเบิ่งอีก นี่นะครับกับข้าวเช้า
<laughs>
ของเช้าวันที่20นี่นะครับ
จ้า
ในยุคของแพงเศรษฐกิจ ทุกอย่างแพงหมดครับทุกมื้อนี้
หากินนำบ้านเฮาเอาพี่น้องเอ้ย
อยู่แบบนี้ก็อยู่ได้ครับ ถึงสิรายได้อย่างอื่นบ่หลาย แต่ว่าก็พออยู่ได้เนาะ
จ้า
เฮ็ดมัน
สู้ๆจ้าผู้ใดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ก็สู้ๆเอา
เฮ็ดมันเฮ็ดหยังไปนำแหน่ครับเฮ็ดนาเฮ็ดหยังแล้วก็พอมีเก็บเราก็เก็บไว้แหน่ครับ ที่เหลือเราก็บ่ต้องได้ไปอยู่ในคนกลุ่มใหญ่ ปลอดภัยหลายอย่างครับ ครับหลังจากเรียบร้อยแล้วได้ถ้วยหนึ่งนะครับเนาะ ถ้วยใหญ่เติบอยู่ครับ นี่หอมเตรียมไว้ครับ ก็สิได้หั่นหอมแล้วครับนี่ผักเฮานี่ใส่พริกล้อนำนะครับ ใส่ลูกโดดนะครับ เมนู แกงขัวไข่มดแดงครับล้างหอมก่อนครับบัด หลังจากนั้นหั่นเลยเนาะ
จ้า
หั่น
โอ้ใส่ผักหอมจ้ะพี่น้อง
ต้นหอมนี่ก็เก็บมาแต่ในสวนในบ้านคือคลิปก่อนเนี่ยนะครับ
จ้าแบบบ้านๆนี่ล่ะจ้า
ประหยัดต้นทุนในการทำอาหารให้ได้หลายที่สุดครับ เบิดหลายก็สิมีแต่ผงชูรสกับน้ำปลาเนาะสิได้เสียเงินซื้อไว้เนาะหนึ่ง
จ้า
กับหม้อนี่แหละครับหม้อก็ซื้อทีเดียว กับแก๊สครับแก๊สเติมทีเดียวนี่ก็ใช้ได้อยู่3 เดือนครับ หลังจากนั้นก็พริกเด็ดแล้วก็โขลกครับ พริกชี้ฟ้าใส่บ่หลายครับ เพราะว่าสิมีลูกโดดด้วยครับ เกลือก็ประมาณนี้เนาะ
จ้า
อีกตำแค่พอหยาบๆเนาะ
จ้า
มานี่ก็เกลือลงไปครับในผัก ใส่พริกชี้ฟ้า
นี่แหละจ้ะพี่น้อง
มันก็เด็ด พริกกะเหรี่ยง
จ้ะ
ใส่ครับ
พริกปลูกเองจ้ะ
รสชาตินี่บ่ต้องห่วงครับ ผมบ่ได้ไปถ่ายตอนเก็บมาให้เบิ่งนะครับ ไปเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งครับบัด สูตรเดิม ล้างครกใส่เลยครับ ตามด้วยพระเอกของเฮาครับ
ไข่มดแดงเลยจ้า
นางมดแดง หลายแต่นางครับช่วงนี้
จักหน่อยกับไข่พี่น้อง เอาไปเบิ่งตอนปรุงเนาะจ้าบัดนี้
ตามด้วย
ผงชูรสจ้า
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยปลาแดกต้มครับหรือว่าปลาร้าต้ม อันนี้ก็ใส่หลายนัวหลาย
แล้วก็น้ำปลาจ้ะ
เป็นอันเรียบร้อยแม่นบ่วัน
จ้าแล้วก็เอาไป ข้างไฟเลยจ้าบัดนี้
ผักชีเฮาใส่บ่
ใส่ผักชีหอมบ่
แม่น
อ๋อน้องนึงบ่ใส่จ้ะน้องนึงใส่แต่นี่ละจ้ะ
ผักคุณตูเฮาใส่แล้วบ่
เอาใส่ ผักคุณตูจังใส่น้ำก้นจ้ะบัดยามปรุงก้นแห้งก็บ่ได้พี่น้องเพิ่นสิแตกเอาไปออกก่อนเนาะจ้า
บ่ต้อง ไปครับบัด ไว้ก็ตามพอดีนะครับคือสิหูอยู่ข้างหม้อนิดนึง
จ้าถ้าเบิ่งตอนเดือดนะจ้ะพี่น้อง
รอสักครู่ครับบัด หลังจากเดือดได้ที่แล้วครับ
นี่จ้าผักอีตูลงเลยจ้า
ใบแมงลัก หลังจากนั้นก็ตักเสิร์ฟเลย
ถึงเวลาแล้วจ้ะพี่น้องถึงเวลาแซ่บแล้วจ้า
ชิมเลยหนึ่ง
ชิมแล้วจ้า แซ่บพี่น้องแซ่บ
เดี๋ยวกินหอมเลยครับ ไปครับไปกินน้ำกันบาน
นี่จ้า กินกับข้าวเหนียวเลยจ้า พุงบินตำกะลายแห้งพี่น้อง <laughs> หน้าก็ได้
เพราะว่ามันยามแรงเขาแนวนี้แล้วนะครับเนาะ
จ้า
นะครับพี่น้องครับ
คุณนะ
สุดยอดครับ ตามหนึ่งข้าวเหนียว
จ้าพี่น้อง
นี่หนุ่มแซ่บครับ ครับลูกโดดนะครับเนาะ
<laughs> พุงบินตำหลายแห่งพี่น้องเอ้ยก็เลยไล่อันนี้
นะครับอยู่ให้อยู่หน้าก็แนวนะครับ
เป็นมันๆพี่น้อง มันๆนัวๆเนาะจ้ะใส่กัน แซ่บจ้ะ หอมนำ น้องนึ่งสดเอา
มามาพี่น้อง
<laughs> มาเด้อจ้า ทำเขาเสเลยเนาะจ้ะ
ตามด้วยผักกระโดนครับเข้ากันดีแห้งครับ สดน้ำร้อน นัวๆครับ
ออกสมนิดๆนะจ๊ะพี่น้อง
นัวๆมันๆหอมๆ ตามเลยพริกหน่วยน้ำนะครับเนาะ ครับ
น้องเอาจิ๊บเขาลงกันเด้อบัด
แซ่บครับแซ่บ กินกับผักกระโดนน้ำนี่เข้ากันดีครับ มีต้นหอมอย่างนี้น้ำนะครับเนาะ
มาจ้ามาพี่น้องมา มาสดหอนๆกับน้องนึงนะจ้า สุดยอดเลยเนาะไอ้วินเนาะ น้องนึงลองพริกหน่วยก่อนจ้ะอู้สองหน่วย <laughs> เอาให้ไอ้วินก่อนจักหน่วย
มาครับ เดี๋ยวผมจัดเองพริก กินหลายๆมันจังแล่นหันเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า
<laughs>
พริกหน่วย
นี่จ้า คำยังไงเลยพี่น้อง กินโผโผจ้ะพี่น้อง <laughs> ท่านผู้เฒ่าเพิ่นว่ากินโผ
แกงแล้วมื้อนี้หม้อน้อยนึงน้องนึง
<laughs> จ้า
นะครับเมนูแกงขั่ว
ผักกระโดนกับมันจะกันเลยเนาะ
เอาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่แหละครับเมนูเฮามื้อนี้ เกือบเบิดแล้วนะครับเนาะให้น้องหนึ่งจัดการต่อ ผมก็อิ่มพอดีครับ ก็สำหรับคลิป ของสายๆนะครับตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆแล้วครับ ของวันพฤหัสบดีนะครับที่20มกราคม2565นะครับเนาะ ก็จะได้อำลาพระจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องไปแล้วครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ครับถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ เป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากช่องวินคนหากินแหลกครับ ก็หวังว่าจะได้รับสาระทั้งความบันเทิงนำอยู่นะครับเนาะ สำหรับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกท่านครับ สำหรับมื้ออื่นสิไปเฮ็ดหยังพากัน หาแนวใดมาประกอบอาหารหรือว่าสิไปหาอยู่หากินแนวใด ตามแบบวิถีชีวิตแบบพอเพียงก็ถ้าติดตามมึงครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ